ครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ ก็วันนี้ผมจะมาทำโจทย์ ในรายวิชาของ Electric Device นะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง PN junction นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็ผมหยิบมาจากแบบฝึกหัดในตำราของผมแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำโจทย์ให้ดูเนาะข้อนี้ ไปเริ่มกันเลยPN junction เนี่ย ที่เราได้มาเนี่ย ทำจากซิลิคอนที่ถูกโดปด้วย N donor เท่ากับ5คูณ10ยกกำลัง15 แล้วก็ N acceptor เนี่ย10ยกกำลัง17 นะครับ ที่สภาวะสมดุลเนี่ย อุณหภูมิ30 เอ้ย300 เคลวินเนี่ย กำหนดให้ซิลิคอนมี intrinsic concentration นะครับ หรือว่า Ni เนี่ยเท่ากับ 1.5 คูณ10ยกกำลัง10 นะครับ จงหา ไปที่ข้อ A นะครับ ตำแหน่งของ Fermi Energy Level หรือว่า EF เทียบกับ Intrinsic Level EFI นะครับ ข้อนี้วิธีทำก็คือเอายัดสูตรไปก่อนเลย <laughs> ก็ สูตรตามนี้เลยนะครับ N donor เท่ากับ N I Ni นี่คืออะไรนะ intrinsic concentration นะครับ คูณด้วย exponential ของวงเล็บ E energy EF อ่ะผมเรียก EF แล้วกัน ง่ายดี EF แล้วกับ EFI นะครับ ส่วนด้วย KT นะครับ KT รู้สึกจะมีค่าคงที่อยู่เนาะ เท่าไหร่นะ จดไว้ตรงนี้แล้วกัน KT เท่ากับ 0.0259 ครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็เป็น N acceptor นะครับ เท่ากับ Ni คูณด้วย exponential ของ E Fi ลบด้วย EF นะครับ ส่วนด้วย KT ตามนี้เนาะ ก็ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แทนตัวแปรเข้าไปเลย n donor เนี่ย ที่โจทย์ให้มาเท่าไหร่5คูณ10ยกกำลัง15 ใช่ปะ5คูณ10ยกกำลัง15 แล้วก็ไอ อะไร intrinsic concentration เท่ากับ 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 10 นะครับ เนี่ยตามโจทย์ที่ให้มาเลย ตามนี้ น้องๆไม่ต้องเครียดนะครับว่าค่าเหล่านี้โจทย์เขาจะไม่ให้มา คือเวลาไปทำข้อสอบเนี่ยเขาให้มาอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าไม่มีใครเขานั่งจำกันหรอกครับ เลขมันเยอะ นะ E F อ๋อ ข้อเนี้ยที่ให้หาตำแหน่งเนี่ย ก็คือให้หาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้หา EF ลบ EFI นะครับ ว่าเท่ากับกี่อิเล็กตรอนโวลต์ ประมาณนี้ กี่อิเล็กตรอนโวลต์ เดี๋ยวทำให้ดู จะได้เข้าใจนะครับ คือเวลาฟังผมพูดเนี่ยก็คือ ฟังไปก่อน <laughs> เข้าใจไม่เข้าใจเดี๋ยวพอไปถึงผลเฉลยเดี๋ยวเข้าใจเองเนาะ ฟังไปเรื่อยๆทนฟังทนฟัง <laughs> ทีนี้ก็ ย้ายไอ้ตรงเนี้ยตบมาคูณกับฝั่งนี้เนาะจะได้ง่ายๆได้เท่าไหร่ครับกดเครื่องคิดเลขตามเลยเนาะ 3.34 ป่ะ คูณด้วย10ยกกำลัง15นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหลือแค่ exponential นะครับ ของ E E F ลบ EFI ครับส่วนได้ 0.0259 นะครับ กรณีแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันติด exponential อยู่ใช่ไหม แล้วก็ take ln เข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้ ln ของ 3.34 นะครับ คูณได้10ยกกำลัง15แล้วก็ ln ของ exponential นะครับ ef ลบ efi ส่วนด้วย ส่วนยาวไป ตรงนี้พอ 0.0259 นะครับ แบบนี้ ก็กดเครื่องคิดเลขตามนะครับ ตรงนี้ลอนได้เท่าไหร่ 12.72 ป่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหลือ ef ลบ efi เขียนไม่สวยเลย มา ส่วนได้ 0.0259 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ตำแหน่งของ Fermi Energy Level นะครับ แล้วก็ส่วนของ Intrinsic Level นะครับ เท่ากับ 0.3294 เนาะ เพื่อนๆกดเครื่องเลขตามมานี้ได้เท่านี้ป่ะ ถ้าไม่ได้ผมว่าผิดแล้วนะ <laughs> มา แล้วก็ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันเลยครับ N acceptor เนี่ยเท่ากับ ตรงนี้ปะ10ยกกำลัง17 ตรง ni เท่ากับ 1.5 คูณ10ยกกำลัง10แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น EFI ลบด้วย EF ส่วนด้วย KT นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.259 ทำคล้ายกันเลยเนาะ ตบฝั่งนี้ลงมา หาร ใช่ ก็จะได้ 6.67 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะครับ เอ้ย ลืมเขียน exponential ฝั่งนี้ก็จะเหลือ exponential ของตัวนี้ แบบนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย take ln ทั้งสองข้างนะครับ เวลาทำใน iPad เนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะ เพราะว่าแบบ copy ไป copy มา ถ้าทำในข้อสอบนี้ก็คงจะแบบเขียนซ้ำไปซ้ำมาเนาะ ln exponential เหมือนเดิมเลย บางคนสงสัยว่าผมจะรีบไปไหนนะครับ เปล่าว่ามันเยอะข้อนี้ วิธีทำค่อนข้างยาวนะ กดเครื่องคิดเลขมาได้ 15.7 นะครับ ถ้าเกิดมีเศษส่วนหรืออะไรก็ปัดๆขึ้นไปเถอะ มันไม่ค่อยสำคัญหรอก ผมว่าวิธีการถูกมันก็โอเคแล้ว ตรงนี้ก็จะได้ EFI ลบ EF ผมไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่มาดูนี้ ที่มาดูคลิปนี้คือเรียนวิชาเดียวกันหรือเปล่านะครับ ของผมมันชื่อวิชา Electric Device หรือว่าพวก Solid อะที่เขาเรียกกันเป็นชื่อเล่นอะ Solid อะไรทำนองเนี้ย ว่าค่อนข้างน่าเบื่ออยู่นะวิชานี้ <laughs> ไม่ได้เบื่อที่วิชาเนี่ย <laughs> เบื่อที่อาจารย์ <laughs> นั่นแหละ แอบนินทานิดนึง ก็ว่าไป เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไป present งานของเขาแล้วนี่วะ หวังว่าเขาคงจะไม่เข้ามาดูก่อนเนาะ อ่ะ โม้ไปเยอะนะ ก็วาดรูป energy band diagram ปะ ข้อนี้ อ่ะ ตกคำว่า band ไปช่างมันเถอะ energy band นะครับ ตรงนี้ band diagram พร้อมทั้งหาค่า volt built in นะครับ volt built bi นี่คือ built in นะครับ volt built in อ่ะ มีสูตรอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ มาอยู่กับผม วาด energy band diagram ก่อนนะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ขีดเส้นมา 3 เส้นนะครับ ปาบเข้าไป ที่หน้านะครับ วาด energy band diagram แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ เฮ้ย นี่ วิธีการวาดนะครับ ตรงนี้ก็ลากมาแบบนี้ ปั๊บปั๊บไป แล้วก็ สีเขียวนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่ามันคืออะไร แต่จริงๆเวลาเพื่อนทำตามมาไม่ต้องซีเรียสเรื่องสีนะครับก็วาดไปปากกาน้ำเงินนะครับ สีเดียว อันนี้ผมทำให้มันสวยๆเนาะ ตรงนี้เป็น EC สีแดงเป็น EFI นะครับ แล้วก็ขีดตรงกลางเนี่ยคือ EF Fermi Energy Level นะครับ สีเขียวคือ EV แล้วก็ไอ้ตรง V built in เนี่ยจะอยู่ระยะแบบนี้นะครับ V built in มีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับการหา V built in เนี่ยว่า เท่าไหร่เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ยัดสูตร <laughs> step เดิมนะครับ ตรงนี้เป็น ln แล้วก็ n donor คูณด้วย n acceptor นะครับ ตรงนี้เป็น intrinsic concentration นะครับ เหมือนเดิม ก็ค่าคงที่ตรงเนี้ย มันจะมีอีกชื่อหนึ่งมั้งเขาเรียกว่า อะไรนะ เทอม อะไรสักอย่างเนี่ย thermal voltage ป่ะ Thermal voltage มันมีค่าคงที่ของมันอยู่นะครับ ที่ 300 เคลวิน มีค่าเท่ากับ 0.0259 นะครับ ตรงนี้เป็น ln แล้วก็ n donor ที่โจทย์ให้มาคือ 5 ยกกำลัง 10ยกกำลัง 15 นะครับ 5 คูณ 10 ยกกำลัง 15 ลิ้นพันนะครับ คูณได้ 10 ยกกำลัง 17 นะครับ แล้วก็ 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 10 นะครับ ไอ้ ni นี่ก็คือที่โจทย์ให้มา ตรงนี้ อย่าลืมยกกำลังสองนะครับสำคัญมากเลย ถ้าไม่ยกนี่ก็คือ มัน หารเลขมาไงก็ผิดอะครับ ให้เวลาเพื่อนกดเครื่องคิดเลขตามนะครับ ได้ตามนี้ปะ 0.7364 หน่วยเป็นโวลต์นะครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับข้อ B นะครับ ไปข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้ก็ยากหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่ยากมากหรอก พี่เชื่อว่ามันไม่ยากเกินฝีมือเราหรอกเนาะ ให้หาค่า xn xp แล้วก็ค่าสนามไฟฟ้าสูงสุดนะครับ หรือ Emax นะครับ โดยกำหนดให้ไอ สนามไฟฟ้า ตรงนี้มันคือ ตรงนี้มันมีชื่ออยู่เนาะ เดี๋ยว เวลาน้องไปเจอที่อื่นเนี่ย มันจะไม่ได้เจอเป็น E แบบนี้นะครับ มันจะเจอเป็น E แบบนี้ ES หรือบางทีก็จะเป็น ER แบบนี้ แต่ตอนนี้เราใช้ ES ไปก่อน EO นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Dielectric Constant นะครับ of Free Space ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ต้องจำไว้เนาะ สำคัญมากนะครับ คือถ้าเกิดมันแยกเป็น EO เดี่ยวๆเนี่ยไอ EO เนี่ยเดี่ยวๆมันจะเท่ากับ 8.85 เนาะ แบบนี้ หรือถ้าแยกเป็น ES อะไม่ต้องลบหรอก ถ้าแยกเป็น ES เดี่ยวๆก็จะเท่ากับ 11.7 อันนี้ผมเขียนไว้ข้างจอแล้วกัน เผื่อใครมาดูนะครับ ข้อนี้ หา xn xp นะครับ เดี๋ยวผม ยัดสูตรไว้ก่อนเลย ก็จะมีสูตร Na N acceptor นะครับ คูณด้วย xp เท่ากับ n donor คูณด้วย xn นะครับ คือถ้าเราแทนสูตรนี้เลยเนี่ย มันจะออกได้ยังไงครับ เรารู้แค่2ตัว xp กับ xn อ่ะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใช่ไหม ท่านั้นมันจะมีสูตรหนึ่งเข้ามาช่วย ก็คือ xn เท่ากับ root ยาวๆเลยนะครับ ตามด้วย 2 อันนี้ก็เป็นไอ้ dielectric constant นะครับ ES EO เนาะ ส่วนด้วย Q Q นี่คือค่าประจุไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น Na ส่วนด้วย N donor คูณด้วย N acceptor นะครับ ผมจะไม่พิสูจน์สูตรนี้นะ มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เอาเป็นว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ เรียนข้ามๆไปเถอะ <laughs> โคตรเยอะเลยเรื่องนี้ โอ้โห ยกกำลังสองด้วยนะครับ อย่าลืม ควรได้ V built in นะครับ เอ้ย V built in เอามาใช้อีกแล้ว โอ้โห ใช้ดีจังเลย ก็แทนสูตรเข้ามาในสมการเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ รู้ตรงเนี้ยยาวๆเลยครับ ยาวไปถึงสุไหงโกลกได้ยิ่งดีครับ แล้วค่อยมาลบทีหลัง อันนี้กรณีทำใน iPad นะ ในดินสอผมไม่รู้อะ <laughs> 2 คูณด้วย โจทย์ให้มา 11.7 คูณด้วย 8.85 นะครับ คูณด้วย 10 ยกกำลัง 14 ส่วน 1.6 คูณ 10 ยกกำลัง 19 นะครับ ตรงนี้ n acceptor เท่ากับ 10 ยกกำลัง 17 นะครับ ส่วนยาวๆเลย แล้วก็ 5 คูณ 10 ยกกำลัง 32 นะครับ อันนี้เกิดจากผลคูณตรงนี้เนาะ ไม่งงเนาะ คือถ้าน้องทำมาถึงตรงเนี้ย น้องอาจจะกด pause ไว้ก่อน แล้วก็ลองไปแทนค่า แล้วก็กดเครื่องคิดเลขตามนะครับ จะได้ไม่งงว่ามันมาจากไหนนะครับ เพราะว่าผมมีโพยครับ แง่ <laughs> มันค่อนข้างยากนะ เรื่องนี้ไม่มีโพยไม่ไหวครับนะยกกำลัง 32 แล้วก็ V built in หาได้จากอะไร ก็เมื่อกี้ไง <laughs> ก็เมื่อกี้ 0.7364 เนาะ 7364 แล้วก็กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย 4.26 คูณ 10 ยกกำลังลบ5ป่ะ เซนติเมตรนะครับ จริงๆตอบแค่นี้เลยก็ได้ แต่ว่าผมเห็นเขาตอบแบบเนี้ย ผมเห็นอาจารย์เขาตอบแบบนี้นะ คูณ 10 ยกกำลัง ไม่สิ เป็น 0.426 ไมโครเมตรนะครับ ก็เท่ากันเนาะ ก็คือลองเอา 4.26 คูณ 10 ยกกำลังลบ5เนี่ย คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ4เข้าไปเนี่ย ก็จะแปลงจากเซนติเมตรเป็นไมโครเมตรนะครับ เป็นแค่การแปลงหน่วยเฉยๆ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ทีเนี้ยเราได้ xn มาแล้ว xp ล่ะ ก็จากสูตรด้านบนเนี่ย ก็จะได้ว่าไอ้สูตรเนี้ย ก็จะได้ xp เท่ากับ n donor คูณด้วย xn ส่วนด้วย xp นะครับ step เดิมนะครับ step ไหนวะ 5 คูณ 10ยกกำลัง 15 คูณได้ 0.426 นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยมันเนาะ 0.426 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 17 นะครับ จะได้ xp เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขตามเลยครับ 0.0213 ไมโครเมตรปะ และทีนี้ โอ้โหเหลืออีกอย่างหนึ่งครับ ค่าสนามไฟฟ้าสูงสุดครับ อันนี้ก็ ไม่ยากไม่ยาก มีสูตรให้นะครับ สูตรอีกแล้วเหรอ โอ้โห ใจดีจังเลยพี่บีเนี่ย ยัดสูตรอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเนาะ เอาสูตรไปเถอะ <laughs> อ่ะ Emax เมื่อ x เท่ากับ 0 เนาะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ x เท่ากับ 0 คืออะไร เอาเป็นว่าถ้าเกิด คนที่ไม่ได้อ่านมาก่อนก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก คนที่ไม่ได้แบบ อ่านเรื่องนี้มาก่อนอ่ะ เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรมากหรอก เอาสูตรไปเลย ฮะ Q นะไม่ใช่ 9 Q N A อันนี้ก็เป็น ES EO เหมือนเดิม เท่ากับ ลบ Q ลบ Q นะครับ ระวังผมชอบเขียน Q เป็น 9 ไม่รู้เป็นอะไร อ่ะ โอ้ ดูออกปะ ND ไอ้ตรงนี้เป็น X ไอ้นี่ด้วยนะ XP นี่ก็เป็น XN ส่วนด้วยเหมือนเดิมครับ เราจะหาอะไรนะ Emax ใช่ปะ ก็ เลือกมาสักตัวครับ 1 2 อ่ะ เลือก 2 แล้วกัน Emax เท่ากับ ผมเลือกสูตรนี้เนาะ เท่ากับ ก็แทนตามเลยนะครับ ลบ Q เนี่ยก็คือ ลบ Q ค่าประจุไฟฟ้าก็มีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ คูณด้วย n donor นะครับ เท่ากับ 5 คูณ 10 ยกกำลัง 15 นะครับ คูณด้วย 4.26 คูณ 10 ยกกำลังลบ 15 ส่วนด้วย ตรงนี้ข้างล่างก็เป็น ไออะไรวะ <laughs> ชื่ออะไรวะ เนี่ย ค่า dielectric constant นะครับ เหมือนเดิมเลย 11.7 คูณด้วย 8.85 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 14 นะครับ ก็ลองกดเครื่องคิดเลขตามนะครับ ได้เท่าไหร่ 3,000 เอ้ย 30,000 ป่ะ 30,209 32,913.22 นะ คูณ 10 ยกกำลัง 4 ตอบเป็นหน่วยโวลต์ต่อเซนติเมตรนะครับ ข้อนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ โอเค ก็ขอลาไปก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บ